กราบนมัสการพระอาจารย์ต้นขอรับ ขอถามเรื่องการเกิดครับ หากชาตินี้เราเป็นโสดาปัตติผลสำเร็จแล้ว ซึ่งจะไม่เกิดในภพที่8หากชาติหน้าเราไปเกิดเป็นพรหมแต่พรหมมีอายุยืนมากกว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุนิพพานคงจะนานแสนนานมาก และการเกิดในภพที่เหลือทั้ง7ภพที่เหลือเราจำเป็น หรือไม่ที่จะเป็นมนุษย์เท่านั้นเพื่อได้เรียนรู้ภาวนา ขอพระอาจารย์แนะนำ ให้ความกระจ่างด้วยครับ
มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่ว่าเมื่อเรา ละชีวิตไปแล้วด้วยคุณสมบัติของความเป็นโสดาบันนั้นการบังเกิดขึ้นในภพหากมีฌานและสมาธิ รองรับแบบแนบแน่น แน่นอนไปบังเกิดชั้นพรหมอีกยืดยาวนาน แต่จะยาวนานแค่ไหนก็ตามก็เป็นการยาวนานด้วยความสุข นะไม่ได้เป็นการยาวนานด้วยความทุกข์แต่เป็นการยาวนานที่รอวันตรัสรู้ รอวันในการที่จะ ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ารอ ระยะเวลายาวนานนั้นไม่ได้ ก็ พยายามทำฌานให้เสื่อม เราต้องเข้าใจว่าฌานเนี่ยไม่ใช่เครื่องขัดเกลาในศาสนานี้นะฌานเป็นเพียงแค่การอำนวยผลคือความสุขในปัจจุบัน นะแต่ยังไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์แต่มันได้ความสุขอ่ะ ฉะนั้น ให้เราเนี่ยมีอยู่ในภาวะจิตปกติ แล้วตั้งสัมมาทิฏฐิรับรู้กายสังขารและจิตตสังขารของตัวเอง อยู่อย่างเนี้ยให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่ากายสังขารจิตตสังขารมีความเสื่อมความสิ้น ในความเป็นจริงตามธรรมดาที่กายสังขารและจิตตสังขารเขาเป็นเนี่ย เขาเปลี่ยนแปลงและไม่คงที่แล้วทำให้ จิตของเราเนี่ยไปรับรู้รับทราบแห่งความเปลี่ยนแปลงและความไม่คงที่ของกายสังขารจิตตสังขารเนี่ยอยู่บ่อยๆอยู่เสมอๆจะเป็นอุปการะเกื้อกูลในภพชาติที่จะย่นลงมาอีกอาจจะเป็นพระโสดาบันที่มี อินทรีย์แก่กล้าอาจจะเกิดชาติดึงแล้วก็ทำอาสวะให้สิ้นก็ได้หรืออาจจะเกิด3ชาติแล้วทำอาสวะให้สิ้นก็ได้ไม่ต้องถึงกับ7ชาติ
อืม
คือถ้าไม่มีฌานไม่มีสมาธิที่แนบแน่นเนี่ยเทวดากับมนุษย์สลับกันไปได้เลยไม่ต้องกลัว
อืม พระอาจารย์คะลูกเคยได้ยินบอกว่าถ้าเกิดคนที่เป็นโสดาบันแล้วเนี่ยสามารถกำหนดที่ไปของตัวเองได้เลยอย่างนี้สมมุติว่าถ้าเรารู้ว่าแม้กระทั่งเรามีฌานที่ดีแล้วเนี่ยแต่เราเลือกที่จะไปอยู่ชั้น ดุสิตอย่างเงี้ยได้ไหมคะถ้าเราเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
อ๋อ
เพราะอำนาจของฌานไปรวมอยู่ในบนเทวโลกไม่ได้ต้องไปอยู่พรหมโลกเท่านั้น มันคนละสถานะ ทางที่ดีก็คือ เรา คือกำลังของอริยมรรคเนี่ยมันมีความสำคัญถ้าเราจะเลือกจริงๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นฌานนะการที่จะมาเกิดอยู่ชั้นดุสิตเนี่ย ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นฌาน กำลังของพระรัตนตรัยกำลังของศีลกำลังของอริยมรรคเนี่ยแล้วตั้งความปรารถนาในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่มนุษย์นี่แหละตั้งความปรารถนาไว้อย่างแรงกล้าในภพชาตินั้นๆก็จะเริ่มเกิดภพชาตินั้นๆเหมือนกับ พระ
อืม
พระเจ้าพิมพิสารที่เป็นพระโสดาบัน ตั้งจิตเข้าไปบังเกิดขึ้นในหมู่ญาติญาติข้าพเจ้าอยู่ที่ไหนข้าพเจ้าขอไปเกิดในหมู่ญาติในที่นั้นๆปรากฏว่าญาติเกิดเป็นยักษ์อยู่ชั้นจาตุมมหาราชิกา ก็ได้ไปเกิดกับหมู่ญาติที่จาตุมมหาราชิกาแต่ก็เป็นยักษ์ชั้นสูงเป็นยักษ์ชั้นใหญ่ ยักษ์ชั้นที่รองจาก ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นะเป็นยักษ์ผู้มีอานุภาพมากในสวรรค์ชั้นนั้น ก็ตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่พระเจ้าพิมพิสาร
อาจารย์คะคนต้องทำเหตุอะไรเหรอคะถึงได้ไปเกิดเป็นยักษ์บ้างหรืออย่างพวกคนธรรพ์ทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะ ทำเหตุอะไรเหรอคะ
พระพุทธองค์ตรัสว่ามีความพึงพอใจในภพชาตินั้นๆความพึงพอใจนั้นน่ะนำเขาไปสู่การเกิดตามความพึงพอใจนั้นน่ะแล้วพูดง่ายๆว่าจิตผูกพันในอะไรการบังเกิดขึ้นก็บังเกิดขึ้นในสิ่งที่จิตผูกพันนั้น ในที่นั้นๆแน่นอน แต่เนื่องด้วยว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยต้องการอยากจะไปเกิดอยู่กับหมู่ญาติ นะแต่ด้วยความที่ ญาติเป็นยักษ์ยักษ์นี่ไม่ได้หมายถึงยักษ์ที่มีเขี้ยวใหญ่ๆน่ากลัวนะยักษ์แปลว่าบุคคลผู้ควรค่าแก่การบูชา
อ๋อเหรอคะ
ยักษ์แปลว่าผู้ควรค่าแก่การบูชาเป็นเทพจำพวกหนึ่งเป็นเทวดาจำพวกหนึ่งแต่จำพวกยักษ์
อ๋อ อ๋อหนูนึกว่าแบบว่ายักษ์คือแบบตัวใหญ่ๆแล้วก็มีเขี้ยว คือ
ไม่ใช่
ในความเป็นยักษ์เนี้ยก็มีทั้งยักษ์สัมมาทิฏฐิแล้วก็มิจฉาทิฏฐิถูกไหมคะพระอาจารย์
ใช่ใช่